จนถึงตอนนี้มีผู้ที่แสดงเจตจำนงสมัครเป็นสวแล้วก็ไปรับเอกสารการสมัครแล้วกว่า 30,000 คนนะครับก่อนที่จะเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการกันระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 พฤษภาคมนี้นะครับ
ขณะที่กกต.แต่ละจังหวัดเองก็จัดเวทีนะคะสำหรับการสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างเมื่อวานนี้กกต.สงขลาค่ะเขามีการจัดเวทีให้ความรู้เงื่อนไขคุณสมบัติข้อห้ามในการลงสมัครสวหลายคนเขาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบกกต.นะคะที่มองว่ายังคงมีช่องโหว่อยู่ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาจัดเวทีให้ความรู้การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะมีว่าที่ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาจาก 20 สาขาอาชีพในจังหวัดสงขลากว่า 120 คนนะคะที่มารับใบสมัครเบื้องต้นเนี่ยก็มีคนมารับใบสมัครในพื้นที่ 16 อำเภอ 300 คนแต่ว่าคนที่เข้ามาร่วมอบรมร่วมสัมมนาเนี่ยอยู่ที่ 120 คนตัวของวิทยากรเขาชี้แจงข้อมูลนะคะแล้วก็มีการตอบคำถามทั้งเรื่องของขั้นตอนกระบวนการวิธีรับสมัครรวมถึงข้อห้ามและการแนะนำตัวกกต.ก็ชี้แจงทุกข้อสงสัยนะคะเพื่อให้การเลือกสวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนกระแสการหัวการเลือกสวในจังหวัดสงขลายังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้ค่ะ ล่าสุดกกต.สงขลาก็มีการจัดเตรียมแต่งตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะที่คาดว่าจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ก่อนการเลือกสว 10 วันซึ่งจะประกอบด้วยตำรวจชุดหาข่าวชุดป้องปรามไปฝังตัวตามชุมชนต่างๆสถานที่เลือกเพื่อเป็นการป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายค่ะ
จากสงขลามาที่กรุงเทพมหานครนะครับที่สำนักงานเขตบางเขนแล้วก็ที่เขตดอนเมืองมีการเตรียมสถานที่แล้วก็ติดป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกระบวนการเลือกสวครับโดยเฉพาะกฎหมายและระเบียบการรับสมัครนะครับรวมไปถึงข้อมูลให้ความรู้ว่าผู้สมัครเมื่อเข้ารับการสมัครแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้รวมไปถึงบทลงโทษตามกฎหมายกรณีที่กระทำความผิดด้วยนะครับผอ.สำนักงานเขตบางเขนครับแสดงความพร้อมในกระบวนการรับสมัครนะครับหลังจากที่ซักซ้อมมาแล้วหลายครั้งแล้วก็บอกว่าในกระบวนการสมัครเนี่ยจะมีนิติกรไปให้คำแนะนำเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็จะดำเนินการโดยยึดระเบียบกฎหมายแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยร่วมสังเกตการณ์ในพื้นที่ด้วยนะครับ
หลังจากถูกจับตาว่าอาจลงสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะหนึ่งคนที่หลายคนรอฟังคำตอบก็คือคนนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานตอนนี้ยืนยันอยู่นะคะว่าไม่มีแนวคิดที่จะลงสมัครสวเนื่องจากคุณสมบัติยังไม่ครบถ้วนเพราะจนถึงวันนี้ยังทำหน้าที่เป็นตำรวจจึงถือว่าเป็นข้าราชการของรัฐค่ะแต่ที่ประกาศลงสมัครแน่นอนแล้วก็คือคนนี้พลตำรวจ ตรีเหรียญทอง พลตรีเหรียญทองแน่นหนานะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะยืนยันว่าจะลงสมัครรับเลือกเป็นสวค่ะโดยมั่นใจว่าจะมีประชาชนจำนวนมากที่อยากให้เป็นสวเข้าไปทำหน้าที่ในการป้องกันการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตรา 112 การออกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญและก็การออกกฎหมายต่างๆจนถึงขณะนี้มีรายงานนะคะว่ามีคนที่ประสงค์ที่จะลงรับเลือกเป็นสวไปรับเอกสารการสมัครทั่วประเทศแล้วกว่า 30,000 คนค่ะวันนี้มีกำหนดการของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.นะคะที่จะลงพื้นที่ไปตรวจความพร้อมที่สำนักงานเขตบางกะปิและที่สำนักงานเขตคันนายาวก่อนการเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 20-24 พฤษภาคมนี้ค่ะ